เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ แต่ก็พูดซะสวยหรูเลยทางการเมืองพรรคเพื่อไทยถอนตัวจาก MOU นะครับก็คือการบอกเลิก แต่เขาไม่ใช้คำนี้เพราะว่ามันจะตรงไปแล้วเพื่อไทยจะโดนด่าเมื่อวานนี้เพื่อไทยก็โดนด่ายับมีคนมาเผาหุ่นเผาอะไรต่างๆตะโกนด่าหน้าพรรค นะว่าทรยศกับประชาชนหรือเปล่านะ99เสื้อแดงฟรี พวกเขาหลงเชื่อไปเป็นผู้ประท้วงที่ราชประสงค์เป็น99ใครต้องรับผิดชอบ นะ เป็นประชาธิปไตยจอมปลอมหรือเปล่าหลอกให้คนตายนะเพื่อทักษิณเพื่อโทนี่หรือเปล่าอะไรต่างสาระสำคัญก็จะประมาณนี้นะส่วนความจริงจะเป็นอย่างไรพี่น้องประชาชนตัดสินใจกันนะดูกันเอาเองนะครับ นะข้อแรกที่เพื่อไทยเขาแถลงอันที่สองก็เขาก็จะไปจับมือกับ นะขั้วอำนาจเดิมเขาไม่ได้พูดว่าขั้วอำนาจเดิมแต่มันชัดเจนอยู่แล้วว่าในสสเนี่ย500 คน ฝั่ง8พรรคเนี่ยมีทั้งหมด312ส่วนที่เหลืออีก188ประมาณ188หรือ181คนเนี่ยมันก็คือภูมิใจไทย พลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติก็ประมาณนี้ประชาธิปัตย์ พรรคลูกชายบรรหารอะไรชาติไทยพัฒนาอะไรก็คือสรุปก็คือต้องไปจับมือกับขั้วเดิม นะครับก็คือขั้วที่ ได้รับการสนับสนุนจากคณะรัฐประหารถึงแม้จะมาจากการเลือกตั้งแต่ก็เป็นที่รู้กันขั้วนี้คือขั้วที่ได้รับการสนับสนุนจากคณะรัฐประหารก็คือสมัยพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจมาตั้งแต่ปี57แล้วก็อยู่ยาวนะครับนะครับก็สนับสนุนพวกนี้ก็จะไปจับมือกับพวกนี้ ผู้สื่อข่าวถามหัวหน้าพรรคเพื่อไทยว่าจับมือกับพรรคสองลุงไหมไม่ยอมตอบ นะครับนะนี่คือนักการเมืองครับมันไม่มีอะไรที่โปร่งใสเลยประชาชนก็ถามว่าคุณจะไปจับมือกับพรรค สองลุงไหมไม่ยอมตอบ การไม่ยอมตอบเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณก็จะไปจับมือกับพรรคสองลุง คราวนี้การไปจับมือกับพรรคสองลุงเนี่ย มันมีทั้งหนึ่งจับมือตรงๆกับจับมือทางอ้อม จับมือตรงๆก็โอเคหัวหน้าพรรคสองลุงก็มาประกาศเลยแล้วก็ถ่ายรูปแล้วแถลงข่าววันนี้ประมาณช่วงบ่ายแล้วก็บอกว่านะพรรคของเราจะร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลอันนี้ก็เรียกตรงๆทางอ้อมก็อย่างเช่น พรรคลุงตู่ก็เอาหัวหน้าพรรคลาออกไปล่วงหน้า เพราะวางแผนไว้ตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งแล้ว นะว่าเดี๋ยวจะจับมือกันก็พอหลังจากนั้นเรียบร้อยก็ลาออกอ้างว่าวางมือทางการเมืองแต่ความจริงไม่ได้วางมือ ความจริงคืออยู่เบื้องหลังพรรครวมไทยสร้างชาตินะอมพระมาพูดก็ไม่มีใครเชื่ออมโบสถ์ยังไม่เชื่อเลยพี่น้องเชื่อไหมล่ะ เพราะฉะนั้นก็คือว่ารวมไทยสร้างชาติ ก็ออกมาประกาศแล้วว่าของเขาไม่มีลุงนะเพราะลุงลาออกไปแล้วเพราะฉะนั้นสามารถผสมพันธุ์ หรือร่วมกับทุกพรรคการเมืองได้โดยเฉพาะพรรค นะโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยอันนี้ก็จบไปแล้วร่วมแน่นอน 100% ไม่ใช่99นะ 100% ถ้าฟังจากเขาพูดนะยกเว้นว่าพรรคนี้โกหกตอแหล นะครับพูดอย่างทำอย่างอะไรต่างๆนะครับหน้าอย่างหลังอย่างบางคนก็เรียกรับลวงพรางรับลวงพรางดูดีไปหน่อยแต่ผมมองว่าหน้าอย่างหลังอย่าง นะครับนะหรือโกหกตอแหลถ้าสมมติว่าทำไม่จริงส่วนอีกพรรคหนึ่งพลังประชารัฐ 100% พรรคลุงป้อม อันนี้ 100% เลยผมเชื่อเลยว่าเดี๋ยวก็ต้องมาจับมือกับ พรรคเพื่อไทยเพราะถ้าไม่เอาเสียงจากพรรคสองลุงเนี่ยนะครับถ้าไม่เอาเสียงจากพรรคสองลุง เอาลงรถได้เลยนะครับนะถ้าไม่เอาเสียงจากพรรคสองลุงจะเอาเสียงจากไหนเพราะว่ามันต้องได้เสียงจากสสเกิน250เพราะสภาผู้แทนราษฎรมี500คนเพราะฉะนั้นก็ต้องจับกับลุงป้อม นะครับ 100% คราวนี้เมื่อรวมเสียงแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่พอเพราะพรรคก้าวไกล150หรือ151เสียงเนี่ยไปอยู่ฝ่ายค้านดังนั้นก็ต้องได้สว พรรคเพื่อไทย มีความสามารถที่จะไปเอาสวมาได้ไหมผมเชื่อไม่ได้ เชื่อ ไม่ได้เชื่อแบบมีข่าววงในนะ เชื่อแบบนักกฎหมายในฐานะเป็นทนายความ เพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยสวไม่ชอบหน้า เพื่อไทยก็ด่าสวเพื่อไทยก็ด่าลุงป้อมลุงตู่ในอดีตที่ผ่านมาดังนั้นวันดีคืนดีอยู่ดีจะไปเอาสวมาไม่ได้ คนที่จะเอาสวมา ช่วยพรรคเพื่อไทยได้ต้องเปรียบเสมือนพ่อครับ หลายๆช่องใช้คำว่าบารมี คนที่จะมีบารมีต่อสวคือเปรียบเสมือนพ่อผู้บังเกิดเกล้าหรือพ่อหรือบุพการีผู้ให้กำเนิด ถ้าเปรียบเลยนะไม่ได้ยืนยันนะยืนยันเดี๋ยวมันก็ฟ้องอีกเพราะว่าสวกระจอกกระจอกอย่างนี้มันมีหลายคน พอพูดถึงหน่อยเนี่ยแบบนะมันก็จะฟ้องร้องก็คือว่า ก็จะต้องมีผู้มีมากบารมีเปรียบเสมือนพ่อมัน หรือพ่อมันคนที่สองมันก็มีพ่อมันอยู่สองคนนะครับสวนะครับที่ว่าเปรียบเหมือนพ่อนะพ่อคนแรกคือลุงป้อม ลุงป้อมเนี่ยเป็นคนสำคัญมากเพราะเป็นคนคัดเลือกมาสวเนี่ย200คน250เนี่ยผมไม่มั่นใจก็ประมาณนี้ตัวเลขตีสัก200ลุงป้อมเป็นคนคัดเลือกมาจากคนใกล้ชิดของตัวเองสวพวกนี้คือคนใกล้ชิดลุงป้อมถ้าใครไม่สนิทลุงป้อมก็คงไม่ได้เป็น พ่อคนที่หนึ่งเลือกมา เสนอให้พ่อคนที่สองคือลุงตู่เป็นคนอนุมัติ นะครับนะแล้วก็ 09ไปยังเบื้องบนนะครับนี่กฎเกณฑ์นะครับนะเพราะฉะนั้นคนที่จะไปสั่งสวมายกมือให้กับเศรษฐาก็ ต้องคนที่มีบารมีเปรียบเหมือนพ่อมันพ่อสว ก็คือลุงป้อมกับลุงตู่ก็แค่นั้นนะแล้วเมื่อเช้านี่ก็บอกว่ามีลุงคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าลุงคนไหนเราอย่าไปปลักปลำครับมีลุงคนหนึ่ง นะครับบอกว่าโทรไปบอกสวอย่าเพิ่งยกมือให้เศรษฐาซึ่งไม่รู้จริงไม่จริง นะแต่สถานการณ์แบบนี้ เราไม่ต้องมีข่าววงในวงนอกในฐานะเป็นทนายความเราดูนะครับ ทำไมเพื่อไทยถึงอยากจะจับมือกับ ฝ่ายสองลุง นะครับเราดูดีๆนะเพราะว่ามันทำลายชื่อเสียงพรรค ทำลายคะแนนเสียง ต้องหักหลังประชาชนต้องผิดคำพูดต้องทำทุกอย่าง ทำไมพรรคเพื่อไทยต้องยอมถึงขนาดนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดูจากการนำเสนอข่าวต่างๆในฐานะที่ผมเป็นทนายดูจากพฤติกรรมดูจากพยานหลักฐานที่ปรากฏตามสื่อ จะพบว่ามีการเดินทางไปฮ่องกงและไปเจรจากับนายทักษิณชินวัตรหรือที่เขาเรียกว่านายโทนี่ พี่น้องประชาชนก็เชื่อ 99.99 ว่านายโทนี่คือเจ้าของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยมันก็ต้องดูว่า ทำไมพรรคเพื่อไทยต้องยอมเสียภาพลักษณ์ยอมผิดคำพูด นะยอมถูกกล่าวหาว่าทรยศหักหลังเพื่อนบอกเลิกเมียหลวงหนีไปอยู่กับเมียน้อยเมียเก็บ โดนคนด่าทั้งบ้านทั้งเมืองโดนเสื้อแดงโดนทำลายทุกอย่าง ทำไมพรรคเพื่อไทยต้องยอมขนาดนั้นมันต้องเป็นเรื่องใหญ่ นะ ถ้าดูจากสถานการณ์ดูจากข่าวนะจริงเท็จยังไงผมไม่รู้นะเชื่อว่าเพื่อไทยต้องยอมจำยอมตามเจ้าของพรรคหรือเปล่า นะครับอันนี้คิดแบบนักกฎหมายทนายความนะดูจากพฤติการเนี่ยหลักฐานตามสื่อซึ่งผมไม่ได้ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงผมเชื่อว่าเป็นความต้องการของเจ้าของพรรคตัวจริงคือพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าที่ต้องการจะจับมือกับลุงป้อมและลุงตู่เพื่อ กลับมาประเทศไทยแล้วไม่ต้องติดคุกหลังจากหนีคดีทุจริตคอร์รัปชันไป17 ปี นะครับคุณทักษิณหนีคดีการทุจริตคอร์รัปชันไปเนี่ย3 คดีนะทั้งหมด4 คดีคดีหนึ่งขาดความนะก็อีก3 คดีเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน ศาลจำคุก5 ปี3 ปี2 ปีรวมแล้วคุณทักษิณต้องติดคุกทั้งหมด10 ปีแต่คุณทักษิณเนี่ยน่าจะมีการเจรจากันในฮ่องกงหรือในลังกาวีหรือใน ประเทศไหนก็แล้วแต่ นะแล้วมันสำเร็จว่าเฮ้ย ถ้าผมกลับประเทศไทยได้นะครับคุณต้องมาต้อนรับผมนะแล้วคุณต้องพาผมไปศาลฎีกาเสร็จแล้วพาไปเรือนจำนอนห้องแอร์หรือเปล่า ผมอยู่ในคุก24 ชั่วโมงวันรุ่งขึ้นคุณต้องเสนอพระราชทานอภัยโทษให้ผมออกจากคุกหรือเปล่า ถ้าการเจรจาแบบนี้มันสำเร็จปุ๊บ นะเจ้าของพรรคเนี่ยเป็นความต้องการเจ้าของพรรคเพราะหนีคดีไป17 ปีสมมติอันนี้สมมตินะผมไม่คิดว่าแต่ผมดูจากที่ปรากฏเป็นความเข้าใจผมเอง ถ้าจบปุ๊บก็ไม่เป็นไรละผมยอมหมดเลยพรรคเพิ่ง เจ๊งชิบหายผมก็ยอมถูกกล่าวหาเป็นคนทรยศต่อก้าวไกลก็ยอมนะผิดคำพูดสมัยหาเสียงก็ยอมโดนด่าโดนอะไรต่างๆพรรคสูญพันธุ์อะไรก็ยอมมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวแต่ว่าผมไม่ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง นะครับนะ ส่วนลุงป้อม เหตุผลง่ายๆเลย นะครับในฐานะเป็นทนายเป็นนักกฎหมายดูจากพฤติการดูจากพยานหลักฐานที่ปรากฏลุงป้อมเป็นมาทุกตำแหน่ง นะครับ ลุงป้อมเป็นมาทุกตำแหน่งรองนายกก็เป็นมาตลอด รักษาการนายกก็เป็นมา ดังนั้นถ้าลุงป้อมจะไปจับมือกับพรรคเพื่อไทยตำแหน่งเดียวที่ลุงป้อมต้องการคือนายกรัฐมนตรีไม่มีตำแหน่งอื่นผมไม่ต้องไปเอาข่าววงใน มาแฉมาเปิดเผยพูดในฐานะทนายความนะ มันเหลือตำแหน่งเดียวคือนายก เพราะฉะนั้นเขาต้องพยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้ตัวเองได้เป็นนายก จะข้ามขั้วก็ยอมผิดคำพูดก็ยอมนะคำพูดผิดไปจากเดิมก็ยอมเช่นใช้คำพูดว่า ลืมอดีต พรรคลุงตู่พรรคลุงป้อมจะคล้ายๆกันลืมอดีตเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อหลากสีเสื้อฟ้าลืมหมด99ศพก็ลืม ลืมทุกอย่างในอดีต นะครับลืมหมดเลยครับ นะดูวันนี้พรุ่งนี้เดินหน้าเพื่อประเทศไทยเดินสามัคคีกันไว้ ก็คือพูดง่ายคนที่เคยฆ่ากันคนที่เคยถูกยึดอำนาจอะไรต่างมาจับมือกันหมด นะเพื่ออะไรฮะ ไม่ใช่เพื่อประเทศไทยนะครับไม่ใช่เพื่อความสามัคคีครับเพื่อลุงป้อมเชื่อผมเลยผมไม่ได้มีข่าววงในเลยนะ ผมดูจากพฤติการในฐานะเป็นนักกฎหมายเนี่ยก็ดูจากพฤติการต่อเนื่องเรื่อยๆมามีการวางแผนการปล่อยข่าวตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง นะเรียบร้อยแล้ว พอหลังเลือกตั้งก็มีการปล่อยข่าวหลังจากนั้นก็ทำ MOU พฤติกรรมต่างๆเนี่ยเชื่อเลยว่าลุงป้อมต้องการอย่างเดียวคือตำแหน่งนายกตำแหน่งอื่นไม่เอาเพราะฉะนั้น การที่ลุงป้อมจะเป็นนายกได้เนี่ย มีวิธีทางเดียว ก็คือต้องไปดึงเพื่อไทยมาอยู่กับตัวเองนะแล้วก็ต้องบังคับให้เพื่อไทยหักหลัง ใครก้าวไกล นะถามว่าเพื่อไทยอยากจะหักหลังก้าวไกลไหมผมว่าจริงๆนะ พูดจาแบบให้ความเป็นธรรมกับพรรคเพื่อไทยผมว่าพรรคเพื่อไทยก็ไม่อยากจะหักหลังก้าวไกลแต่ เจ้าของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาอยากกลับบ้าน ดังนั้นเนี่ยคนในพรรคเพื่อไทยก็เลยจำยอมจะต้องหักหลัง พรรคก้าวไกลทั้งที่เคยทำนิติกรรมสัญญากันไว้นะ ทำ MOU ก็คือทำสัญญากันเรียบร้อยลงชื่อแล้วก็ฉีกสัญญาทิ้ง นะยอมผิดสัญญายอมเป็นไง ยอมบอกเลิกเขาโดนคนด่าทั้งบ้านทั้งเมืองทัวร์ลงนะยอมทุกอย่างเพื่อเจ้าของพรรคเพราะเจ้าของพรรคอยากกลับบ้าน ส่วนลุงป้อมก็อยากเป็นนายกนะก็ต้อง